ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัคเพ็ญภูมิพันธ์นะคะ มานำเสนอผลการวิจัย การพัฒนาผลิตภัณฑ์เชื้อราอาร์บัสคูลาร์ไมคอร์ไรซาบำบัดโลหะหนัก เพื่อการผลิตสมุนไพรบัวบกค่ะ ก่อนอื่นขอเกริ่นนำในส่วนของความสำคัญของบัวบกนะคะ บัวบกเนี่ยเป็นพืชที่ขึ้นได้ทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชล้มลุกนะคะ แล้วก็มีลักษณะลำต้นเนี่ยเลื้อยตามผิวดิน มีลักษณะเป็นใบเดี่ยว เราเรียกชื่อวิทยาศาสตร์บัวบกว่า Centella asiatica ค่ะ ตัวของบัวบกเนี่ยมีสารสำคัญกลุ่มไตรเทอร์ปีนนะคะ ซึ่งตัวนี้สำคัญมากในแง่ของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น asiaticoside นะคะ asiatic acid madecassic acid แล้วก็ madecassoside ค่ะ สรรพคุณหรือว่าประโยชน์ของบัวบกนะคะ ก็ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าบัวบกเนี่ยมีสรรพคุณในการบำรุงสายตา ช่วยในเรื่องของความจำบำรุงประสาทและสมอง ช่วยในเรื่องของอ่าการหมุนเวียนของโลหิตนะคะ ลดความดัน ทุกวันนี้เราจะเห็นผลิตภัณฑ์ของบัวบกที่เป็นผลิตภัณฑ์ประทินผิวมากมายนะคะ ก่อนหน้านี้อันนี้คือภาพที่เราคุ้นเคยก็คือน้ำสกัดน้ำคั้นจากบัวบกที่เป็นเครื่องดื่มบัวบกที่เป็นลักษณะของเครื่องเคียงกับอาหารแต่ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบัวบกมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะว่าเป็นทั้งสบู่โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็เซรั่มบำรุงผิวแบรนด์ดังๆที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเอาสารสกัดจากบัวบกเข้ามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้เนี่ยบัวบกก็ยังถูกเอาไปใช้ในทางการแพทย์ด้วยนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นผลงานวิจัยนะคะ ที่เขามีการศึกษาปัญหาของคนไข้ที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือดที่มีต่อเท้าแล้วก็ขานะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยที่ได้รับสารสกัดจากบัวบกเนี่ยมีอาการปวดเท้าและขาน้อยลง แล้วก็อาการบวมเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะงั้นเนี่ยบัวบกทุกวันนี้ก็จะเห็นเป็นผลิตภัณฑ์มากมายทางการแพทย์นะคะ เป็นแคปซูลที่เอาไว้รับประทานสำหรับลดอาการบวมอักเสบหลังการผ่าตัดหรือว่าการทำศัลยกรรมนะคะ หรือเป็นครีมที่เอาไว้ทาบนแผลแล้วให้แผลสมานตัวได้เร็วขึ้น พวกนี้ก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ใช้กันมากมากขึ้นกว่าเดิมมากนะคะ เพราะงั้นตลาดความต้องการของบัวบกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีความต้องการสูงมากขึ้นนะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยสามารถผลิตบัวบกได้ไม่เพียงพอกับความต้องการ เราผลิตบัวบกได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการของตลาด อย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือปริมาณผลผลิตบัวบกเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยหรือว่าใช้เทคโนโลยีไปส่งเสริมกระบวนการผลิตนะคะ ทำให้ ปริมาณผลผลิตต่ำ ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด ปัจจุบันเรามีการนำเข้าบัวบกเนี่ยมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ในตลาดในประเทศนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือปริมาณสารสำคัญในบัวบกไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วส่วนมากเราจะพบว่ามีปริมาณต่ำกว่ามาตรฐาน ประเด็นที่สามก็คือเรามักพบการปนเปื้อนของธาตุโลหะหนักในบัวบกนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญของการวิจัยนี้ด้วยนะคะดังนั้นการวิจัยนี้นะคะ เราก็เลยได้นำเอาเชื้อราอาร์บัสคูลาร์ไมคอร์ไรซาเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อแก้ปัญหากระบวนการผลิตบัวบกในประเทศไทยให้มีคุณภาพปริมาณดีขึ้นนะคะ ไมคอร์ไรซาเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ดินนะคะ เป็นเชื้อราเขาจะดำรงชีวิตอยู่กับพืช เข้าไปอาศัยอยู่ในรากพืชนะคะ แล้วก็ส่งธาตุอาหารให้กับพืช ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยอันนี้คือรากปกติ รากปกติของพืชนะคะ ที่แพร่กระจายอยู่ในดิน แล้วจะทำหน้าที่ดูดน้ำดูดธาตุอาหารเข้าไป ฝั่งขวาเนี่ยอันนี้คือเชื้อราไมคอร์ไรซาที่เขาเข้าไปอยู่อาศัยในรากพืชนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะสามารถเพิ่มบริเวณพื้นที่ผิวให้กับรากพืชได้เพิ่มขึ้นมาก ทำหน้าที่ช่วยดูดน้ำกับธาตุอาหารส่งไปให้กับพืชนะคะ ไมคอร์ไรซาก็เลยมีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มการดูดซับธาตุอาหารให้กับพืช แล้วก็มีคุณสมบัติอื่นๆในแง่ของการที่ทำให้พืชทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมกับความเครียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้งความเค็ม แล้วก็รวมทั้งโลหะหนักที่เรากำลังจะทำวิจัยกันต่อไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการวิจัยนะคะ เพราะงั้นใส่เพิ่มไปเราก็จะมีความมุ่งหวังว่าจะช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตให้กับพืชนะคะ แล้วก็ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น อีกทั้งในแง่ของโลหะหนักเนี่ยก็จะช่วยดูดซับโลหะหนักไว้ที่ดินนะคะ แล้วก็ส่งให้กับพืชได้น้อยลง เพราะงั้นในผลผลิตของบัวบกก็จะมีความปลอดภัย ตัวอย่างนี้นะคะ นี่เป็นการศึกษาในประเทศอินเดีย ซึ่งอินเดียเนี่ยเขามีการเพาะปลูกสมุนไพรกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นเจ้าหลักที่มีการส่งออกสมุนไพรในโลก แล้วก็มีการศึกษาเชื้อราไมคอร์ไรซาในบัวบกเช่นเดียวกัน ก็พบว่ามีการเจริญเติบโตและก็ผลผลิตเพิ่มขึ้น อย่างในภาพนี้นะคะ จุดสีแดงตรงนี้เป็นเส้นจุดปะสีแดงเนี่ย อันนี้คือกราฟของบัวบกที่มีการใส่ไมคอร์ไรซานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีจำนวนใบเนี่ยเพิ่มขึ้น จำนวนไหลนะคะ บัวบกเขาจะแตกแขนงออกเป็นไหลก็มีเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความยาวไหลก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะงั้นก็จะเห็นว่าพอใส่ไมคอร์ไรซาไปเนี่ยก็จะช่วยการเจริญเติบโตให้กับบัวบกได้ดีขึ้น ในแง่ของปริมาณสารสำคัญนะคะ งานวิจัยชิ้นเดียวกันของอินเดียเนี่ยก็พบเหมือนกันว่าช่วยเพิ่มปริมาณสารสำคัญในบัวบกได้นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยอันนี้คือบัวบกที่ใส่เชื้อราไมคอร์ไรซาก็จะเห็นว่าปริมาณสารเอเชียติโคไซด์ในบัวบกเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งในใบแล้วก็ในส่วนเหนือดินทั้งหมดนะคะ เปรียบเทียบ กับ control ด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ส่วนในแง่ของโลหะหนักก็มีงานวิจัยที่ต่างประเทศนะคะที่ศึกษาวิจัยเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าไมคอไรซาเนี่ยตัวเส้นใยที่เราเห็นเมื่อสักครู่ที่เป็นสีฟ้านะคะก็จะมีการผลิตสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นโกมาลินเป็นโปรตีนนะคะที่เชื้อราไมคอไรซาผลิตขึ้นโปรตีนโกมาลินตัวนี้มีหน้าที่สำคัญคือมันเป็น chelate ที่ช่วยดูดซับโลหะหนักเอาไว้ เพราะงั้นถ้าในดินเนี้ยมีโลหะหนักนะคะถ้าเรามีการใส่ไมคอไรซาไว้ในพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยแล้วก็เขาก็จะช่วยดูดซับพวกโลหะหนักเอาไว้ในดินนะคะเพราะงั้นงานวิจัยนี้ก็เลยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพของเชื้อราไมคอไรซานะคะคือเรามีสายพันธุ์ของเราอยู่ หลายๆสปีชีส์นะคะก็ต้องการที่จะมาคัดเลือกตัวที่มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะเอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะซึ่งพื้นที่ที่เป็น focus site ของเราเนี่ยจะเป็นโครงการเกษตรแปลงใหญ่ใบบัวบกนิลเพชรที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะผลการวิจัยนะคะทรีทเมนต์นี้นะคะ โอ อาร์ จี เอ เอ็ม เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ที่เราใส่ไมคอไรซาตัวที่มีประสิทธิภาพดีต่อบัวบกที่เราคัดเลือกมาแล้วนะคะแล้วก็เอามาทดสอบเราจะเห็นว่าทำให้การเจริญเติบโตของบัวบกเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะก็คือมีความยาวไหลจำนวนต้นต่อไหลแล้วก็พื้นที่ใบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ใบเนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการใส่ปุ๋ยตามการปฏิบัติทั่วไปของเกษตรกรอันนี้เป็นภาพนะคะของจากการทดลองด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้ใส่เชื้อราอาร์บัสคูลาไมคอไรซาเพราะงั้นจะเห็นว่าบัวบกเนี่ยมีการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้านขวาเนี่ยใส่เชื้อราอาร์บัสคูลาไมคอไรซาที่เราคัดเลือกไว้แล้วว่าส่งเสริมการเจริญเติบโตให้กับบัวบกได้ดีนะคะถ้าเทียบพื้นที่ใบนะคะจะเห็นว่าถ้าไม่ได้ใส่ไมคอไรซาเนี่ยพื้นที่ใบก็จะมีขนาดเล็กนะคะพอใส่ไมคอไรซาไปก็ช่วยให้พื้นที่ใบใหญ่ขึ้นที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องมาจากความสามารถในการดูดซับธาตุอาหารของไมคอไรซาที่ส่งให้กับบัวบกนะคะก็เลยมีการเจริญเติบโตดีขึ้นในส่วนของผลผลิตนะคะเราพบผลของไมคอไรซาต่อผลผลิตของบัวบกอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกันนะคะทั้งน้ำหนักสดและน้ำหนักแห้งนะคะพอเราแปลงค่าเป็นผลผลิตต่อไร่แล้วก็พบว่าการใส่เชื้อราไมคอไรซาเนี่ยเพิ่มผลผลิตสดต่อไร่ได้มากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตแห้งต่อไร่เนี่ยได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับปริมาณสารสำคัญในบัวบกนะคะเราพบว่าเชื้อราไมคอไรซาเนี่ยช่วยเพิ่มสารสำคัญทั้งตัวที่เป็น asiaticoside madecassoside แล้วก็ madecassic acid นะคะพอเรามารวมเป็นผลรวมของปริมาณสารไตรโคปีนเนี่ยก็พบว่าสามารถเพิ่มปริมาณสารสำคัญในบัวบกได้มากถึง สิบ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของปริมาณโลหะหนักในบัวบกนะคะ เรานำเชื้อราไมคอร์ไรซามาใส่ให้กับบัวบก แล้วก็ทดสอบกับธาตุโลหะหนักในหลายๆระดับความเข้มข้น เราพบว่าพอมีไมคอร์ไรซาเนี่ยบัวบกจะมีการสะสมปริมาณโลหะหนักในส่วนเหนือดินลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ทั้งแคดเมียมตะกั่วและก็สารหนูด้วย เมื่อได้เชื้อราไมคอร์ไรซาตัวที่มีประสิทธิภาพกับบัวบกแล้วนะคะ สปีชีส์ที่มีประสิทธิภาพต่อบัวบกก็นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็นำไปทดสอบในแปลงทดลองของเกษตรกร รวมทั้งได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรในกลุ่มด้วย เกษตรกรก็เข้ามาเยี่ยมชมในโครงการวิจัยนะคะ เพื่อที่จะมาดูวิธีการใส่เชื้อราไมคอร์ไรซาให้กับบัวบก แล้วก็มาดูการติดตามดูการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างแปลงที่ใส่เชื้อราไมคอร์ไรซากับไม่ใส่นะคะ เราจะเห็นว่าฝั่งที่ใส่เชื้อราไมคอร์ไรซาเนี่ยบัวบกจะขึ้นอย่างหนาแน่นเลยค่ะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตดีมากนะคะ ฝั่งนี้ที่ไม่ได้ใส่นะคะ ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เกษตรกรก็จะจำหน่ายผลผลิตทั้งในรูปแบบที่เป็นผลผลิตสดด้วยผลผลิตแห้งด้วยนะคะ พอเราได้ผลิตภัณฑ์มีการทดสอบให้เห็นประสิทธิภาพแล้วเรามีการเผยแพร่เทคโนโลยีให้กับเกษตรกรด้วยนะคะ ในภาพนี้วิทยากรก็กำลังอบรมเกษตรกรนะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณเชื้อราไมคอร์ไรซาได้ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มปริมาณได้เอง เพราะงั้นต้นทุนก็จะต่ำมากสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์เชื้อราไมคอร์ไรซานี้นะคะ แล้วเกษตรกรในกลุ่มก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนก็เข้ามาร่วมอบรมนะคะ เพื่อที่จะความรู้ของการเพิ่มปริมาณเชื้อเนี่ยไปใช้ แล้วก็จะได้มีเชื้อราไมคอร์ไรซาไปใช้ในแปลงปลูกบัวบกได้นะคะ จากผลงานวิจัยนี้นะคะ เราก็จะพบว่าผลิตภัณฑ์เชื้อราอาร์บัสคูลาไมคอร์ไรซาเนี่ยมีผลในการลดการดูดซับโลหะหนัก ส่วนที่เป็นตะกั่วแคดเมียมและสารหนูนะคะ รวมทั้งเพิ่มการเจริญเติบโตผลผลิตและปริมาณสารสำคัญด้วยนะคะนี่อย่างมีนัยสำคัญเลย เพราะงั้นเทคโนโลยีนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้รับฟังทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ